สวัสดีครับพบกับแจ้โปรระเบิดอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะพาไปดูเจ้าตัว ATIV นะครับผมเจ้าตัว ATIV ใหม่นะครับผมมีทั้งสองรุ่นด้วยกันเลยนะครับ อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับผม ATIV ตัว Sport แล้วก็ตัว Smart นะครับผมไปดูกันเลยครับ ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ เจ้าตัว โตโยต้า ATIV ใหม่นะครับ ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ สีแดงนะครับคือรุ่น Sport นะครับ แล้วก็สีเทาดำนะครับ เป็นรุ่น Smart นะครับสองรุ่นนี้มีข้อแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปชมไปดูกันนะครับ ครับเริ่มจากตัว อ่าสปอร์ตนะครับ ตัวแรกนะครับ สีแดงนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมอู้ราคาถือว่าเบามากเลยนะครับ เป็นราคาเดิมนะครับของตัวเดิมนะครับ เป็นราคาเดิมของตัว ATIV รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ผมเป็นราคาเริ่มต้นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ จะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมแต่จะไม่มี daytime นะครับ สังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ จะไม่เป็น daytime แต่เขาจะใส่เป็นโครเมียม ให้มานะครับผม มาดู จุดที่แตกต่างกันอีกนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูไปดูตัว มาดูตัว Smart นะครับ ตัว Smart นะครับเขาจะให้มาแล้วนะครับเป็น daytime นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับเป็น daytime มาแล้วนะครับ อันนี้คือจุดแรกที่ ต่างกันนะครับผมคือจุดแรกที่ต่างกัน ถัดมานะครับผมจุดที่ต่างอีกจุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือ ตัวเซ็นเซอร์นะครับผมเซ็นเซอร์นะครับตรงนี้นะครับปกตินะครับนี่นะครับ ถ้า ถ้าเป็นตัว สปอร์ตจะไม่มีนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Smart มีมีให้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ กล้องบันทึกหน้านะครับ ตัวสปอร์ตเนี่ยจะไม่มีนะครับสปอร์ตคันสีแดงเนี่ยจะไม่มีนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Smart เนี่ยจะมีแล้วนะครับ ผมจะมีมาแล้วนะครับ ถัดมานะครับผม ฝั่งทางด้านหลังนะครับผมมาดูฝั่งทางด้านหลังคือด้านข้างอ่ะถัดมานะครับ ไฟเลี้ยวนะครับคราวนี้ไฟเลี้ยวนะครับถ้าเป็นตัวสปอร์ตเนี่ย ไฟเลี้ยวของเขาจะติดมาอยู่ที่ ตรงด้านข้าง ตรงบังโคลนล้อตรงนี้นะครับซุ้มล้อตรงนี้นะครับจะไม่ติดมาที่กระจกนะครับ กระจกมองข้างจะไม่มี ไฟเลี้ยวนะครับผมแต่ถ้าเป็นตัว Smart นะครับผมจะมีมาแล้วนะครับไฟเลี้ยวนะครับ ที่ติดมาอยู่กับตัวกระจกมองข้างนะครับผม ถัดมานะครับฝั่งทาง ด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือเสาวิทยุนะครับนี่นะครับ เสาวิทยุถ้าเป็นตัว สปอร์ตจะเป็นเสา แบบนี้นะครับ จะเป็นเสา สัญญาณยาวๆขึ้นมานะครับแต่ว่า ถ้าเป็นตัว Smart นะครับเขาจะเป็นครีบฉลามมาแล้วนะครับผมนี่นะครับให้เห็นเลยนะครับเปรียบเทียบให้เห็นเลยนะครับเป็นครีบฉลามมาแล้ว ข้อแตกต่างที่ดูดูเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับส่วนทางด้านหลังนะครับไฟท้ายเนี่ยได้มาเหมือนกันนะครับผมไฟท้ายได้มาเหมือนกันเป็น แอล อี ดี เหมือนกันเลยนะครับ ทางด้านหลังจะไม่มีข้อแตกต่างอะไรมากเลยนะครับ ส่วนทางด้านหลังนะครับนี่นะครับทั้งตัว Smart แล้วก็ตัวสปอร์ตนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับผม ถัดมานะครับกล้องมองหลังนะครับกล้องมองหลังตรงนี้นะครับนี่นะครับตัว Smart จะมีกล้องมองหลังให้นะครับผม แต่ถ้าเป็นตัวสปอร์ตตัวเริ่มต้นเนี่ยจะไม่มีมาให้นะครับผม จะไม่มีนะครับ จะเป็นล้นๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะผมจะพาดูรอบคันนิดนึงนะครับนี่นะครับ รอบคันคือถ้าเป็นล้อแม็กลายแม็กเนี่ยลายเดียวกันเลยนะครับได้แม็กมาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้วนะครับผม มาดูด้านในตัวรถกันบ้างนะครับผมตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็น smart key ทั้งสองรุ่นเลยนะครับเป็น smart key ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับผมก็แค่แตะนะครับมันก็สามารถเปิดประตูได้แล้วนะครับ เปิดเข้ามานะครับตัวรถก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ เข็มไมล์หน้าจอนะครับจะเป็นอ่าหน้าจอตรงนี้ หน้าจอเข็มไมล์ตรงนี้จะเป็น ไดนาล็อกอยู่นะครับผมยังเป็นไดนาล็อกอยู่แต่ก็ยังมีจอ แอล อี ดี อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น แอล อี ดี เล็กๆตรงนี้นะครับผม ปุ่มตัวนี้ก็มีปุ่มสตาร์ทให้แล้วนะครับมีหน้าจอ touch screen ให้แล้วนะครับผมมีหน้าจอ touch screen ให้แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดูนะครับ นี่ครับ สังเกตดูว่าหน้าจอก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยังมีระบบ i-Stop เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ตัดออกนะครับ i-Stop นะครับ นี่นะครับ ถุงลมก็หนึ่งนะครับผม ถุงลม หนึ่งนะครับสอง สามนะครับสี่นะครับ แล้วก็ด้านหลัง ห้านะครับ ตรงนั้นนะครับ ด้านหลังตรงนั้นนะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับ หก ตัวนะครับหกตัวนะครับ ถุงลมหกตัวนะครับ ถุงลมมีทั้งหมดทั้งหมดหกจุดนะครับผมตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้วนะครับ ถือว่าให้ความปลอดภัย ที่เป็นมาตรฐานสากลเลยนะครับผม ตัวนี้ก็มีแอร์นะครับ เป็นดิจิตอลแล้วนะครับ แอร์ตรงนี้ซื้อจากเหมือนเดิมจะเป็นมือหมุนเนาะตัวนี้ก็จะเป็นดิจิตอลเกือบจะหมดแล้วนะครับ ถือว่าสวยนะครับ สวยนะครับ แล้วก็คอนโซลตรงนี้ก็ถือว่าใหญ่ใหญ่ดีนะครับ ถ้าเป็นตัวสปอร์ตก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวสปอร์ตนะครับ ให้เห็นชัดๆเบาะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ ผมก็ยังยังถือว่าให้เป็นมาตรฐานมาเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าแต่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ เป็นหนังแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ หนังนะครับ มีที่วางแก้วถือว่าออกแบบคอนโซลด้านหน้ามาได้สวยมากๆเลยนะครับ มาดูฝั่งทางด้านหลังฝั่งผู้โดยสารนะครับ ฝั่งผู้โดยสารเปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้เป็นเบาะผ้ามีที่วางมือถือนะครับ แต่ว่าไม่มีช่องชาร์จตรงนี้นะครับ ช่องชาร์จเนี่ยตัว Smart เนี่ยจะมีแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเป็น พี วี ซี แข็งนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มีที่วางของด้านในนะครับ ก็มีที่วางแก้ว จากที่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่วางแก้วของผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็จะเป็นวางตรงนี้แทนนะครับ ผมก็หยิบง่ายกว่าเดิมนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ที่วางแก้วแบบนี้นะครับ ครับผม ครับไปต่อที่ตัว Smart นะครับ ไปต่อที่ตัว Smart นะครับผม ตัว Smart มีข้อแตกต่างยังไงไปดูกันครับ ครับมาต่อที่ตัว Smart นะครับ Smart นะครับก็มี smart key เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าตัวเริ่มต้นมี smart key แล้ว Smart ก็ต้องมีนะครับ ตัวนี้นะครับ smart key นะครับ เข้ามาก็ จุดนี้ก็เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ มีพับกระจกไฟฟ้าให้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว สปอร์ตจะไม่มีนะพับกระจกไฟฟ้า ข้างในถือว่า ข้างในก็ถือว่าดูดี ดูดีขึ้นมาก็คือหน้าจอเปลี่ยนนะครับ หน้าจออ่าใหญ่กว่าเดิมนะครับผมหน้าจอเปลี่ยนแล้วนะครับผม ครับมาต่อที่ตัว Smart นะครับผมตัว Smart ตัวนี้ให้เบาะหนังมาแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมี two-tone ให้นะครับ เบาะหนังนะครับ ตรงนี้ก็ยังคงเดิมที่มีตัวระบายความร้อนเป็นผ้าตรงกลางนะครับ ก็ถือว่าโอเค ผมชอบนะแบบนี้เพราะว่าการที่ถ้าเป็นเบาะหนังมาเลยเนี่ยจะร้อนมากเวลาที่เรานั่งนานๆนะครับ มาดูด้านในกันเลยนะครับ ส่วนด้านในตัวนี้นะครับ ก็เขามีระบบช่วยเตือนก่อนกันชนด้านหน้าให้แล้วนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับมีช่วยเตือนก่อนกันชนด้านหน้าให้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ให้ระบบมาตั้งแต่ตัว Smart แล้วนะครับ ตัว Smart เนี่ยราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมอ่ะมาดูสตาร์ทกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัว Smart หน้าจอนะครับ จะได้ หน้าจอตรงนี้เป็นดิจิตอลแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปัดแสงมัน นี่ครับ หน้าจอเป็นดิจิตอลมาแล้วนะครับ วาดมัดเข็มไม้นะครับ เป็นดิจิตอลมาแล้ว มีนาฬิกาให้ด้วยตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ หน้าจอตรงนี้นะครับ ส่วนหน้าจอ touch screen ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว Smart อ่ะ ถ้าเป็นตัว Smart นะครับ จะหน้าจออยู่ที่ เก้า นิ้วนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวสปอร์ตตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวสปอร์ตคันสีแดงตัวเริ่มต้น หน้าจอตัวนั้นจะอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับผม หน้าจอก็จะต่างกันนะครับ คอนโซลตรงนี้นะครับ ตรงนี้อ่าตัว Smart เนี่ยจะไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็มีมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าออกแบบลวดลายมานะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังแล้วนะครับ เป็นหนังแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะหนังเหมือนกันนะครับ ตรงที่รองแขนก็เป็นหนังแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัว Smart จะไม่มีนะครับ แล้วก็พวงมาลัยตรงนี้เป็นฟังก์ชันทั้งสองข้างแล้วนะครับผม แต่ก็ยังไม่ได้มีปุ่มมาเต็มนะครับ เพราะว่าปุ่มมา ปุ่มพวกนี้จะมาอยู่ที่ตัวอ่าพรีเมียมเท่านั้นนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถุงลม อ่าอยู่ที่ หก จุดเหมือนกันนะครับ เพิ่มเติมคือระบบ ช่วยเตือนก่อนกันชนมีกล้องบันทึกหน้าด้วยนะครับ นี่นะครับ ถือว่าให้มาเยอะพอสมควรนะครับ ในราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น สี่พัน บาทนะครับผมแต่ถ้าเป็นสีขาวก็เพิ่มใหม่ เจ็ดพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแอร์อ่า ตัว หน้าปัดแอร์ตรงนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับผม อ่ะ จะดับเครื่อง ไปดูฝั่งด้านหลังฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ผู้โดยสารตอนหลังตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ให้มาแล้วนะครับผมก็คือที่ชาร์จนะครับผม ตัว Smart เนี่ยมีที่ชาร์จมาแล้วสองช่องนะครับผมมีที่ชาร์จสองช่องนะครับ เป็น ยู เอส บี ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นที่ชาร์จ ยู เอส บี ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใครที่ซื้อตัว Smart เนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับผมคุ้มสุดๆเลยนะครับ ก็ความแตกต่างถามว่า แตกต่างกันเยอะไหมนะครับผมถ้าไม่ได้เน้นออปชันเท่าไหร่ก็ถือว่าออปชันสูสีกันอยู่นะครับผม ถือว่าโอเค ทรงรถหน้ากระจังหน้าล้อแม็กก็คือได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ กระจังหน้าเหมือนกันล้อแม็กเหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่ไฟหน้ามี daytime แค่นั้นเองนะครับ ก็ ไฟ daytime เนี่ยไม่มีนะครับ ตัว Smart ตัว Smart เนี่ยจะมีไฟ daytime ตัวสปอร์ตจะไม่มีไฟ daytime นะครับผม แต่ว่าก็เป็นไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์เหมือนกันแล้วนะครับ ถือว่าไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ แล้วก็ทรงรถก็เหมือนกันเป๊ะเลย แทบจะดูไม่ออกถ้าใส่ครีบฉลามเข้าไปเนี่ย โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวรถทั้งสองรุ่น เพียงแค่นี้นะครับ ตัว ATIV ใหม่นะครับ โฉมใหม่นะครับ ที่เปิดตัวมาที่แบมแบมเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ก็ถือว่ากระแสตอบรับมาแรงมากๆเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่ากระแสมาดียอดขายก็ต้องดีนะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ อ่ะสุดท้ายนะครับเอาพี่สีหนุ่มนะครับ
สวัสดีครับ กล้องขอกล้องน้ำแน่
โอเค ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับบุ๊กช่องแจ้โปรระเบิดนะครับ ถ้า YouTube ก็แจ้คนมันว่างนะครับผมพิมพ์เข้าไปว่าโตต้าชุมแพก็เห็นผมเป็นคนแรกเลยนะครับ แล้วก็ฝากช่องพี่สีหนุ่มด้วยนะครับ พี่สีหนุ่มใหญ่หน้ายากนะครับ ก็เป็น YouTube เบอร์อ่าลองลงมาจากผมอะครับ เอาง่ายๆ โอเคนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตคลิปใหม่ๆ ให้ลูกค้าหรือท่านผู้ชมดูอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ